มาที่การเยี่ยมผู้ป่วยที่จังหวัดเลยกันค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลย เยี่ยมให้กำลังใจ ตลอดจนติดตามดูแลครอบครัวผู้บริจาคอวัยวะ นายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พร้อมด้วยนางทานตะวันจรูญพงศ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลย หัวหน้าส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัดเลย กรรมการเหล่ากาชาดสาธารณสุขอำเภอวังสะพุง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าป้อง กำนันผู้ใหญ่บ้าน และอสม ออกเยี่ยมให้กำลังใจ ติดตามดูแลครอบครัวผู้บริจาคอวัยวะ นายศรีพนมปัตถา อยู่บ้านเลขที่ 3 หมู่ที่ 2 ตำบลหนองหญ้าป้อง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ที่ได้ทานบารมีอันยิ่งใหญ่ในวาระสุดท้ายของชีวิต ด้วยการบริจาคอวัยวะ ให้ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย
ในการนี้เหล่ากาชาดจังหวัดเลยมอบเงินช่วยเหลือถุงยังชีพ และหม้อหุงข้าวนะคะให้กับนางนารีปัฏฐามารดาผู้บริจาคอวัยวะค่ะ พร้อมทั้งให้คำแนะนำสิทธิ์ที่จะรักษาบัตรทองของโรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลในเครือของสภากาชาดไทย โรงพยาบาลเมืองเลยค่ะ